โอ้โห สวนว่านสี่ทิศเนี่ย ที่เตรียมแปลงไว้เมื่อ สองเดือนก่อนฮะที่ ตัดใบออกนะ สองเดือนผ่านไป เริ่มเห็นผลแล้วนะ แทงใบออกมาบ้างตอนนี้เริ่มแทงดอกแล้วฮะ นี่แหละฮะใครที่มีว่านสี่ทิศบอกว่ามีแต่ใบเนี่ย ตอนนี้ เริ่มจะ ออกดอกกันแล้วนะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพามา ชมสวนของเรานะมาดูสวนว่านสี่ทิศที่ทำแปลงไว้นะปลูกไว้บนดินฮะ เนี่ย ปลูกมา เป็นปีแล้วฮะนะ คือพอถึงปีนี้หน้าแล้งเนี่ยเราก็จะเตรียม ให้มันออกดอก ใบที่แก่แล้วก็ตัดแต่งนะ พอได้ฝนได้อะไรเขาก็จะ เริ่มแทงใบออกมาบ้างนะ เริ่มแทงใบแล้ว พอถึงช่วงนี้ นะเขาก็จะมีเริ่มแทงช่อดอกกันแล้วนะเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นใครที่บอกว่าเลี้ยงแล้วมีแต่ใบไม่ต้องท้อฮะ เนี่ยเริ่มออกดอกเริ่มแทงช่อกันเยอะแยะเลยแทบทุกต้นแล้วนะ โซนนี้ก็จะเป็น โซนของดอกว่านสี่ทิศสีโอรสเนี่ยสวยๆ ปลูกรอบโคนต้นตะแบก ก็ใช้พื้นที่ประมาณสัก สี่ตารางเมตรประมาณนั้น นี่ มีดอกที่บานแล้วดอกที่กำลังขึ้นก็เนี่ย กำลังแทงช่อออกมาเยอะแยะเลย นี่แหละความสุขของเราฮะนะ อยู่กับธรรมชาติเนี่ย เรียนรู้จนรู้จัก ว่าเขาจะออกดอกกันเมื่อไหร่นะ ต้องทำยังไงให้เขาออกดอก นี่ เยอะฮะเยอะ คือเขาจะชอบบรรยากาศแบบดินร่วนปนทรายนะโดยเฉพาะตรงนี้ เทพมิตรก็จะใช้ ใบไม้นะโดยเฉพาะใบตะเคียนถือว่าแหล่งนี้เรามีใบตะเคียนเยอะ ก็จะมา คลุกเคล้าดินอยู่เรื่อยๆนะ แล้วก็มีปุ๋ยคอกบ้าง กำลัง ออกดอกสวยๆแล้วก็กำลังเติมนะเติมเห็นนะ เป็นต้นดาวกระจายนะ ในสวนเดี๋ยวต่อไป ดอกว่านสี่ทิศหมดก็จะเป็น คิวของดอกดาวกระจายกันบ้าง นี่แหละธรรมชาติในสวนของเรา สวยๆงามๆก็เก็บมาฝากกันนะ มาให้กำลังใจสำหรับคนที่ ปลูกว่านสี่ทิศแล้ว ไม่ออกดอกนะมาดูเป็นตัวอย่างว่า เราปล่อยให้เป็นธรรมชาติเดี๋ยวเขาก็ออกเอง ไม่ต้องไปกังวล ที่สำคัญก็คือ มันต้องโดนแสงด้วยนะต้องปลูกในที่โปร่งแสงนะอากาศถ่ายเทได้ดี ครับผมสำหรับคลิปนี้นะก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผม ครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ